สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนครับมาอยู่กับผม IceSeed Gamer และวันนี้เราอยู่ในเกม Red Orchestra 2 นะครับ เย้กู cast มา10รอบแล้ว fail ทุกรอบ โอเคครับ ก็ เราจะมาทำสงครามโลกครั้งที่2กันนะครับ กับ หน่วยทหารที่ กากๆทุกคนนะแหม เป็นเกมเหมือนจริงนะครับ เหมือนจริงยังไงอ่ะเหมือนจริงมากนะครับแบบนัดเดียวก็เที่ยวนรกได้เลยนะครับ นัดเดียวตายครับ เหมือนอุ้ยเชี่ยแม่ง ถ้าใครสังเกตแล้วก็เจอเต็มๆมึงเอ้ย โคตรเซ็งเลยครับผม เมื่อกี้ผมเห็นศัตรูอยู่4ตัวนะอยู่ข้างบนเล็งผมอยู่คนเดียว ไอ้เชี่ย นะจากตรงนี้เลยครับผม อุ้ย แม่งเอ้ย <laughs> ยังไม่ได้ตั้งตัวเลยตายเดียว เห็นไหมครับนัดเดียวตายนะครับเมื่อกี้พกนัดเดียวนะป่งหลับสบาย เนี่ยศพผมเนี่ยครับ ก็ดูจากนะครับดู เอ้าไอ้เหี้ย กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยกูตายซะแล้วขออภัยในความกากโคตรของผมด้วยนะกัน กากจริงๆนะไม่กากทำไม่ได้อย่างเงี้ย อย่า ผมยิงนะ ตูดบานนะครับ กูเจอมึงกูเจอมึง เจอมึงแล้วเจอมึงแล้ว อีกทีนึงแน่ตายเลย ไอ้พวกนี้ใส่มันอึดนะครับยิงถ้าไม่โดนจุดตายก็ไม่ตายหรอกครับ มันก็จะแบบ นะค่อนข้างอึด ไม่ดิหนังเหนียวหน่อยๆกดตัวทีนะครับเพื่อทำการดู ว่า เราต้องไปยึดฝั่งไหนอะไรเงี้ยนะจุด A นู่นนะครับ ซึ่งเกมนี้ไม่บอกกระสุนเด็ดขาดนะครับบอกกดตัว R ค้างปุ๊บมันจะขึ้นอย่างเงี้ยแปลว่ากระสุนเรายังเต็มอยู่นะครับ ยังเหลืออยู่ ถ้ายิงไปมากๆมันก็จะรีกระสุนให้เองในอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ทำการกดไปเรื่อยๆมึงฆ่ากูชาติที่แล้วไอ้ สัตว์
Sorry, mate, sorry.
ไอ้ sorry เนี่ยฝรั่งคงจะยิงกันเองนะครับแล้วก็ไม่สนใจอย่ายิงเราเป็นพอนะ เห็นแล้วผมเลย อุ้ยเชี่ย <laughs> โอ้ย โคตรเลยเหี้ย
Sorry, sorry.
Fuck you อยากจะด่าเป็นภาษาอังกฤษจริงๆนะ ไอ้ตรงนี้ก็คงอันตรายแล้วก็ต้อง จัดระเบิดให้เขาสัก 2-3 ลูกเนาะไม่เป็นไรหรอกมั้งเนาะ นี่ฮ่าฮ่าขึ้นมา ปาไปงั้นแล้ว ตรงนี้ก็น่าจะโดนเรายึดหมดแล้วนะครับ
I don't think I'll ever get these faces out of my mind.
ใช่ไหม ถ้าเป็นเช่นนั้นเราก็สบาย ดูสังเกตศัตรูดีๆนะครับ เดี๋ยวตายได้เลยง่ายๆนะฮะ ผมว่าแถวนี้อันตรายนะครับ ผมว่าผมต้องนอนนะครับ กด แอนติเนตในการนอนนะครับ กด C การนั่งนะครับ กดชิปการวิ่งนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ ต้องไปซะแล้วแหละ แล้วสามารถกดนั่งแล้ววิ่งไปได้ด้วยกันก็ได้นะครับผม ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะครับ วิ่งกันตูด ตูดแลบผมได้ยินเสียง มาจากฝั่งทางฝั่งหนึ่ง
By order of Stalin, you will do as you are told.
อุ้ยเหี้ย ระวังให้ดีนะ อันนี้ฝั่งพวกเรานะครับ ดูจากสีเสื้อนะครับ เราจะเป็นฝ่ายสีแดงก็สีน้ำตาลนะครับ สีเขียวก็สีเขียวนะครับ ไอ้ตัวนั้นเป็นพวกเราแน่นอน
Satchel on the wall, satchel on the wall, Bergen boy, pull back.
ระวังมึง ตายดีๆและเกียร์นะ No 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 อุ้ยแม่งวาง C4 ไอ้เหี้ย ผมไม่เคยเห็นว่ะ ไหนดูมันกดดิ กดเลยเพื่อน yeah มันจะระเบิดไว้กำแพงอะไอ้เหี้ยกำแพงระเบิดด้วยเว้ย กำแพงนี่เละเป็นโจ๊กเลยนะฮะ เหมือนจริงเกิน เป็นยากหน่อยๆครับ
What do I do?
อุ้ยเชี่ยแม่งเอ้ย กด E กับกด E กับกดไอ้อะไร J ใช่ไหม การชะโงกดูครับ แต่ละอันนี่ E J นะครับ
I can't keep going.
สัตว์เอ้ยแม่งหนี ได้
I know how to be a hero.
ไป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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ย โอ้ตายแต่ละภาพนี้ ถ้าจะเกิดนะครับ พอเราตายปุ๊บดูจากซ้ายมือของการตายของเราเขาจะเป็นนับถอยหลังใช่ไหมครับ ก็คือ ถ้ามีคนตายเขาจะมาอยู่ตรงนี้ เหมือนวิญญาณรอเกิดนะฮะ พอหมดปุ๊บเขาจะมาเกิดพร้อมเรา แต่ก็แล้วแต่ว่าใครจะเลือกเกิดจุด A จุด B อะไรอย่างนี้ Yes ได้แล้ว ระเบิดนะครับผม ไอเชี่ยไม่กล้าออกไป ไอ้เหี้ย แม่งเลย กดถ้าขึ้นอย่างนี้นะครับ กดถ้าขึ้นอย่างนี้กด control นะครับ ทำการ เขาเรียกว่าอะไร cover ใช่ไหม
Make sure your gun is loaded.
สามารถปาได้ ปาไปเลย
Brother, he's on our side! Stop firing!
ผมต้องอ้อมไปข้างหลังแล้วแหละรู้สึกว่าศัตรูจะมาเยอะ มากเลย เหี้ยเหี้ยเหี้ย นอนดีกว่า ผมว่าแม่งมาจากข้างบน หรือไม่ก็ที่ไหนสักแห่งนะ ออกไปดีกว่าเนอะ ไอ้เชี่ยมันจะนัดเดียวกับกู แหละตาย นั่งครับกดนั่ง กดตัวอะไรต่อกดนั่งอ่ะ โอเครอ ใจเย็นวัยรุ่นเขาบอกใจเย็นวัยรุ่นนะ ถ้าขึ้นอย่างนี้กด control ในการเก็บกระสุนเก็บปืนอะไรพวกนี้นะครับ จะแปลกสักหน่อยการควบคุมอะไรเงี้ย ก็เล่นไปนานๆก็ชิ้นนึง เฮ้เสร็จไปหนึ่งครับผม กูก็เสร็จ <laughs> ไอ้เหี้ย อีนี่ ก็ทันก็ทัน จะยิงให้ไส้แตกเลยครับผม อย่าเผลอโดดเชียวนะตายนะ อีนี่ก็นะเฮ้ยระเบิด หรือว่ากูคิดไปเองโอเคคิดไปเองคิดไปเอง เจอระเบิดอย่างนี้ทำไงอะเก็บ ปืนเก็บ ปืนก็จะมาอยู่ช่องนี้ครับเราสามารถเก็บปืนเท่าไหร่ก็ไม่รู้โอ้โห จากการตายนะอนาถแท้ๆผมจะ ไอ้เหี้ย กระสุนจะตรงไปไหนวะ <laughs> อุตส่าห์กะระยะกระสุนนั่น ก็ระบบก็งงงแดกเลยฮะ ทนไปก่อนนะ นี่จุดที่กูตายใช่ไหมเนี่ยโอ้ข้างบนบน โอ้ วิ่งมาตายเลยนะ มันทรมานจิตผมมากเลย เฮ้ยทำไงดีวะเนี่ย
Smoke out for the front of D.
ใครแปลได้ก็ช่วยแปลหน่อยนะ <laughs> ขอภาษาไทยได้ไหมแค่นั้นแหละ เขาล่อเป้าให้เหรอ กด เดี๋ยวผมขอเงียบๆหน่อย เงียบหน่อยนะ
Got an engineer to the corner, please.
ปาระเบิดกันบ้านเล่นนะพวกมึง เฮ้ยเชี่ยแม่ง โดนแขน ว่ะ
Keep coming for our satchel in the corner here, mate, towards me, instead of just dumping them in one spot.
ค่อยๆคืบคานไป คืบคานคืบคานคืบจนจะหมดเวลาแล้วเนี่ย เราจะมากลมกลืนกับ แท่งเหล็กนะฮะ เจอแล้วเจอแล้ว โดนนะ headshot ครับผม ถอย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  อาศัยจังหวะความแม่นนะครับ บางทีก็รีกระสุนแบบไม่ให้กูรู้ตัวนะครับว่ามันรีตอนไหนนะฮะ กูก็งงสิครับผม commander ครับตาม commander ไปหัวหน้า ผู้บังคับบัญชา เอ้ย อะไรวะผู้หมวด อะไรสักอย่างอะช่างแม่งเนี่ยหัวหน้าเรา ทำตามหัวหน้าที่บอก เจ็บไหมไอ้สัส
Go on, D-Fuzz, Punisher, get in.
ผมได้ยินเสียงจากฝั่งเนี่ย ได้ยินจริงๆด้วยว่ะ
Sorry, D-Fuzz, you're right in front of me, mate.
ผมได้ยินเสียงข้างบนนะครับจริงๆแต่ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวเราต้องเข้าไปดู มาแล้วมาแล้ว ข้างในไม่มีอะไร ตอนนี้ตรงไอ้กระปุกของเราได้รับความเสียหายอย่างแรงนะฮะ สามารถ ยังไงอ่ะเป็นหมันได้เลยครับโหทรมานจริง อ๋อ สภาพนี้ก็ ไม่ต่างกับหุ่นนะดู <laughs> หุ่นจริงๆ เจ็บแม่ หุ่นยิงได้ เข้าใจคำว่าหัวแตกไหมครับ สภาพนั้นเลย ยิงเราเลิกเอาใช้นะครับ มึงปาระเบิดใกล้กูนี่นะไอ้บ้า โอเคน่ะ headshot เอ้ยหนึ่งเสร็จไปหนึ่งครับ นี่ปาไปก่อนนะครับ ระเบิดมีไว้ปานะครับผม เมื่อกี้ผมทำให้มันบาดเจ็บนะ headshot ครับผม อุ้ยเชี่ยแม่งปาระเบิดมา no ร้ายจริงๆพวกนี้ เฉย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  กระสุนหมด <laughs> ไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เหลือจุดเดียวที่เราต้องไป ทำการชิคกปุยนะครับสกอร์ผมคาดว่าน่าจะดูข้างบนนะครับ โอ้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 ใจเย็นใจเย็น เอาเฮ้ย ผมอยู่ที่ไหน บอกกูที สกอร์กดตัวทีครับดูข้างบนซ้ายมือของเรานะครับเป็นสีแดงกับสีเขียวนะครับผมว่าตรงนั้นแหละ ใครหมดก่อนคือแพ้เอ้าวะ ซึ่งตอนนี้เราได้เปรียบโคตร แล้วก็ไอ้เหี้ยระเบิดอุ้ย <laughs> ไอ้ แม่งยังเจือนนะครับ แหม จะเหมือนจริงเกินเกมนี้ดูดิเรายิงได้คิวได้6ตัว9ตัวเอง อยู่ที่อะไรที่4ที่5ผมเคยอยู่ที่1มา 2-3 ครั้ง เลย
Come on lads, get in D quick.
รีบห้อง แป๊บนึงดิ ไปยิง โอ้เจอแล้ว <laughs> โอ้ยเครียด เกมนี้ครับใครที่คิดจะเล่นว่าใครเครียด คิดผิดอย่างแรง เล่นแล้วแม่งโคตรเครียดเลย แทง แค่นั้นแหละ
All you guys just spawning, run straight into D, no messing.
ปวดคุยฝรั่ง มายึดจุดนั้นใช่ไหม กูวิ่งแล้ว ควิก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  ไปไป นั่งวิ่งเนี่ยปลอดภัยสุดๆแล้ว มันเล่นยากงี้วะเกมเนี้ยนะ จะโดนให้กูไม่นั่น เอ้าโดนได้ไง จะมีรอตกใจด้วยนะครับระวังให้ดี ตกใจทีก็น่าอาจจะมืดก็ได้นะครับ อย่าขวางครับผมยิงไส้แตกนะฮะ ยิงเพื่อนได้นะครับระวัง จำชุดผิดอย่างเงี้ยมึงโดนผมเคยโดนมาแล้วเจ็บ พวกเราสินะ จำสีไว้จำสีไว้ แล้วคนนั้นก็สั่งระเบิดมาถล่ม จะราบคาบเลยนะ โอ้เอ้ย เห็นมือด้วย โอ้โหจุดจะเป็นของเราแล้ว ไอพี่แกเขานอนอย่างนี้เลย โอ้ ยังเจ๋งอะครับทำได้ไง อ๋อมาน่าจะเป็นฝั่งขวานี่ปลอดภัยสุดแล้วไปแล้วกู
We're taking it!
ขึ้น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  แม่งเอ้ยได้ตัวเดียว ข้างบนนะจำไว้เลยนะข้างบนน่ะ เดี๋ยวรู้เลย <laughs> 3 2 1เร็ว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 เยี่ยมข้างบนข้างบนจำไว้ข้างบน เพื่อนอยู่ข้างบนกันหมดเลย โอ้ย ทำไมถึงทำกับฉันได้แต่ เอ้า อะไรวะ เฮ้ย ตลกกับผมมากแล้วเนี่ย ข้างบนนะครับเชื่อผมดิ ข้างบนนี่เยอะ อย่ามา จาไรโบ ถ้าจะให้เขาพูดอย่างนี้ก็กดคลิกเมาส์กลางค้างนะครับ ทำการชาร์จแล้วถ้ากดปล่อยก็จะแทงเพื่อนตัวเองก็ตายเลย ทีเดียวเที่ยวนรกนะข้างบนแน่นอน ไอ้ซ่า ข้างบนจำไว้เลยนะ ครั้งนี้จะเปลี่ยนแผนนะเราจะเปลี่ยนแผนบ้าง มันแพ้แล้วอะครับ เหลือเวลา1 นาทีอะ อีก1 นาทีครับ มันแพ้ 100% ครับจริงๆ ไม่อะ <laughs> ไม่ 100% อะ 99.98% แล้วกันแหม อย่างน้อยก็รู้นะมันอยู่แถวเนี้ย ผมเริ่มแหลกขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ ปิง500ครับไม่แหลกก็บ้าแล้ว อีนี่มาเขาหลับสบายเลย
1 minute left, guys. Get this caps in.
อ๋อ ช่วงนี้ก็จะแหลกนิดหน่อยนะครับก็ขออภัยด้วยเพราะว่า เล่นนานๆแล้วมันจะแหลกครับ
Who's throwing grenades in the spawn point?
ปิงผมก็จะ เพิ่มปี๊ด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 เลย พูดง่ายๆนะตายห่า อย่า อย่ายิงผม เจ็บ เข้าใจไหมเนี่ย ไม่จะยิงอย่างเดียวเลยไงวะ
Yeah, we've got everybody in D quick.
ค่อยๆใจเย็นใจเย็น
Victory!
ไอ้เชี่ยแม่ง
We will all be heroes of the Soviet
จะชนะอยู่แล้วจะแพ้อยู่แล้ว
Yeah, good game, guys. Nice.
ก็ชนะนะครับโฟกัสสกอร์ดูตรงนี้นี่วงกลมเนี่ยเห็นไหมเราเยอะกว่านะครับ ก็ขอจบ เกมคลิปเกมอะไรวะแป๊บนึงนะ Red Orchestra 2 แค่นี้นะครับเดี๋ยวผมไปเล่นต่อเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย